เป็นตลาดที่
วิวสวยมาก
วิวหลักล้าน
ยำมักปีใส่ผักนอก
ยำ
ยำมะปีใส่บักนอก
โอ้
ง่วง
นี่
อันนี้มันผักเองครับแม่
ผักผักสลัดน้ำเนาะซุปผัก
สลัดน้ำเอาอีหลี
หมกฮวกจ้า มาต่อกันที่เมนูนี้ซึ่งไม่เคยกิน ใบบัวบกมากอะสดๆอะ พอเห็นเขาชอบเอาไปกินกับฝือนะ
อ๋อ เช้าแล้ว
อืม มีหมอกไหม
ไปตลาดเช้า หิวข้าวนะครับข้าวกินกันไป
สวัสดีตอนเช้า ที่วังเวียงจ้ะ
ดูหมอกดิทุกคน
ก็ชอบหมอกแบบนี้นะเป็นเส้นสวยดี เมื่อคืนฝนตกแรงมากฟ้าก็ร้อง โอเคไปไปตลาดเช้าจ้ะ รีบมาแล้ว อากาศดีมากเราเดินไปตลาดตลาดอยู่ใกล้ๆตรงนี้ตลาดเช้าน่ารักน่ารักมีชาวบ้านขายของ
จะหาอะไรกินกันที่นี่เขามีอาหารแซ่บๆ
ครั้งที่แล้วเรากินแจ่วใบบอนแล้วก็กินอะไรนะลาบเทา
เอ่อ ลาบเทา
ถึงตลาดแล้วเดินมาแป๊บเดียวเองเรามาค่อนข้างที่จะสายอยู่นะไม่รู้จะ มีอะไรขายมั่งนี่ก็เป็นเอ่อปลาท่องโก
อืม
อาหารเช้ามีข้าวต้มด้วย
อืม
เครื่องอย่าง
นี่
เนื้อไม่มี
เอาหมูอันนึงก็ได้
<laughs>
ก็เป็นไม้ละห้าพัน อันพวงละสิบพัน อันนี้บ่ อันนี้สิบพันกีบ
อันนี้
อันนี้อย่างค่ะ
ยำมะปีใส่ผักนอก
เอาไม่เคยกิน
เออไม่เคยเอาเอาไปลองเลยมันรสชาติมันจะเป็นไงขมไหม
อันขมผักนอก
เอาเอาไปลอง
เอาอันหนึ่งว่ะ
เรียกว่าอะไรนะลืมแล้ว
ยำมะปีใส่ผักนอก
ยำ
ยำมะปีใส่บักนอครับ
ข้าวเหนียวห้าพัน
ซื้ออะไรล่ะ
เป็นเท่าไหร่
เป็นสาวพัน
สามพัน
แถมไส้กรอก
โอ้ยขอบใจ <laughs> แถมไส้กรอกด้วย ขอบใจเด้อ ขอบใจ
ใส่
นี่นี่นี่
นี่
ซุปผักซุปผักมันบอเอาแม่ขอถามในอันนี่คือหน่ออย่างค่ะ
นอคา
หน่อค่ะ โอเคเอาเอาอันนี้ด้วย นะคะซุปผักซุปผัก เท่าไหร่คะเนี่ย
อืม
สิบพันจะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> เยอะมากเลยอันนี้เอาะหลามเนาะ แจ่วใบบอน
อืม
เอาเอาแจ่วใบบอนเอาอันนี้พวง
เนื้อ
พวงนึงค่ะ
เอาพวงหนึ่งพอไอ้หมูมาแล้วครับ
เออนี่นี่นี่
เอาเขียดน้ำ
เขียดเอาเขียดนะ เอาเอาหมดอ่ะ ขอบใจ
ขอบใจ
โอ้อันนี้หมก
มก
หมกเอี้ยงค่ะแม่
มกอิหยังให้แม่นี่
ขายจังใดค่ะหมกฮวกเนี่ย สิบพันแม่แกะให้เบิ่งตอนนี้ได้บ่เป็นจังใด <laughs> อยากเห็น โอ
โอ้ หมกฮ้วก
อืมค่ะเอาอันหนึ่ง นี่ขอบใจ มีกล้วยใบตอง
อืมส้ม
อุ้ยสมผัก ไหลๆหอย
หอยเพิ่น
หอยเชอรี่
แม่นครับ
อืมผักผักกูด
ผักกูดน่าออกแล้วบัดนี้
แบบสดๆเลยโอ้ยหอยออกแล้ว <laughs> มีเนื้อสัตว์มีผัก อันนี้สลัดน้ำใช่ไหม
หึ
ใช่ไหมใช่ที่เราเห็นอยู่เชียงขวางที่เขาปลูกเยอะๆสบายดี
ไม่ใส่ น่าจะใช่ อันนี้มันผักอิหยังครับแม่
ผักผักสลัดน้ำเนาะขายจังใดค่ะ
สลัดน้ำเอาอีหลี
มัดนี่ถึงโลบ่มันหลายแถมจะกินหมดบ่อยากชิมอ่ะ
กินหมด มีน้อยๆบ่เอาน้อยๆจักอันแหน่
อ๋อเอาเอาหน่อยๆจะกำเนี่ยอยากชิมมันเป็น
กินกินบ่หมด
ต้องลวกเหรอคะกินดิบได้ไหม
เนาะ
เป็นเขียวๆเหม็นเขียวบ่หรืออะไร
เออพอกินได้อยู่แล้วแหละ
นี่
สลัดน้ำ
สลัดน้ำ
เออ ได้แต่ไปยืนดูที่เขาปลูกแต่ว่าไม่เคยกิน
<laughs> ขอบใจ ผักก้านกำ มีเป็ด
อืมไอ้บักเบ่งฮ้อนผ่าเฮ้ยพวกนี้
เรียกอะไรนะ หมัก
บักเบ่ง
หมักเบ้งวะ นี่ก็เป็นผัก
อืมเห็ด
โอ้ยอดผักเต็มเลยนี่เห็ด สบายดีเพิ่นเอิ้นเห็ดอีหยังค่ะเนี่ย เห็ดบี้
แม่เลือกเอาเองเลยเนาะ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดอีหยังค่ะซุปบ่
เฮ็ดซุปก็ได้เฮ็ดหมกเฮ็ดหมอก
หมกอ๋อ
อืม
ใส่แล้วก็นึ่ง
ขอบใจเด้อ โอ้ยไงปลา
โอ้ปลา มีปลา อ่า อ๋อ
มีปลาแห้งปลาสด
ปลาสดปลาแห้งมีหมดเนาะ แซ่บ
เอาขนมมาเห็นผู้สาวขายกัน <laughs> ขายจังใด
เออ อยากซื้อ
เอาอันหนึ่ง
ขนมอิหยังครับ
ขนมเมี่ยงค่ะ
ขนมหัวงอก
ขอบใจ โอ้ยร้านนี้ขายดีไปแล้ว
ไปแล้วหมดแล้ว
หมดข้าวเหนียว
โอ้เฮ็ดเฮ็ดหม้องนี้เลย
สามสามตรงนี้เลย
โอ้
เนี่ยสดๆเลย
มิติใหม่แห่งการขายครับสานหวด
สามสามตรงนี้เลยขายตรงนี้เลย
ขายพร้อมสานพร้อมปลาอิหยังครับปลาแห้งอ๋อ
ปลาแห้งน้อย
อืม
<laughs>
สามโลสิบพัน
ก็ผักแว่นตัวนี้
โอ้ผักแว่น
ผักแว่น
เขียด
อันนี้เขียดแห้งท่าน ท่านนี้ท่านได้ทอดท่านได้ปิ้ง
หนังควาย
โอ้หนัง หนังกล้วยนะ
อะโวคาโดขายจังไดค่ะ กินบ่กินบ่หมดมีแบ่งขายหน่อยๆบ่ค่ะ
เอา
จะเอาเครื่องนึงใส่บ่
เอาเอาครึ่งนึงก็ได้
เอาเครื่องโลเครื่องหน่วย
เอาครึ่งหน่วย <laughs> แซวเล่นเด้อ
<laughs> เครื่องหน่วยบ่ได้
เย้โลนึงก็ได้หลายๆเอาจักสองหน่วยสามหน่วยก็
เอา ค่ะ เอาสักสองสามลูก ปาดให้เลยได้บ่ค่ะ
ลูกเอาอยู่เฮือน
บ่สั่ง บาทเงียบๆให้แล้วไปแกะเอานะ
เออขอบใจอ๋อปาดอย่างนี้เลยดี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 
เอามัน
เออเอาสักสามลูก
สามหน่วยพอบ่
พอค่ะ
อ่าได้ครึ่งโลเอาแปดพันเลย
ค่ะแปดพันขอบใจ
ขอบใจ นี่มีสามลูกกินหมดป่ะนี่
ตะคริวกินมือ
<laughs>
ขอดูวิวแป๊บนึง
อืม
โอ้ยสวย
เป็นตลาดที่
วิวสวยมาก
บรรยากาศ วิวหลักล้าน อืม
เครียด
โอ้เขียดน้อยนี่
โอ้ดูผักกูดน่ากินมากเลยเนาะ
ผักกูดไหม เฮ็ดจั่งใดกินเนาะ
นี่แหละซุปผักนี่แหละมีผักกูด
อืม
โอ้โห มาเป็นป่าเลย
เออใบบัวบก
ใบบัวบกแบบที่เราซื้อไปเมื่อกี้
ลึกครับ
อันนี้เป็นผักแบบบ้านๆเลย
เออผักบ้านๆเยอะ
ยอดเสาวรส
อืมกบใหญ่เพิ่นก็มี
กบใหญ่กบใหญ่
<laughs> เบิ่งให้เด้อแม่ โอ้กบใหญ่กบใหญ่
โอ้ใหญ่แท้
กบภูเขาบ่เห็นเนาะ
เป็นฤดูไหม หรือเรามาสาย
ไม่มันไม่มีมีก็มีแบบหลายร้านเลย
อืมหรือฤดูกาล
เป็นช่วงๆมา ใช่ ไปแล้วเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวมาซื้อใหม่อีก
เอ้ยเดี๋ยวโบแวะซื้อของแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่ห้องเราไปดูว่า <laughs> จะกินหมดไหมดี <laughs> ช็อปกระจายเลยช็อปมันไปหน่อยอยากกินทุกอย่างเลยอ่ะไปไปกินข้าวกันจ้า ได้ถ้วยกับจานแล้วมาทีนี้ มากินข้าวด้วยกันจ้า ขอเริ่มจากเขียดแล้วกันโอ้อันนี้ทำไมตัวใหญ่จัง นี่อ่ะตัวเนี้ย ตัวนี้เลยมีไข่ด้วยป่ะ
โอ้
ไข่หรืออะไรไม่รู้
ไข่ไข่
ดู
พาดแต่มันแท้
กรอบ ออกเค็มๆหน่อยๆเค็มน้อยๆ
อืม นัว
อืมกรอบ ซุปผักที่เห็นเห็นอยู่นะก็จะมี มะเขือพวง แล้วก็อันนี้ผักกูด อันนี้หน่ออะไรนะที่ถามเมื่อกี้
นอคา
หน่อข่าเนี่ยแหละประมาณเนี้ย อืมมีกลิ่นข่าเหมือนใส่ปลาร้าด้วยอร่อยอืม เผ็ด เผ็ดอะไรอ่ะ
ขาไหมขิงไหม
เหมือนมีขิงแหละที่เล็กๆเนี่ย อืมเผ็ด
ขิง
ขิง อืม แซ่บ หมูเผ็ดเลยอะ ระหว่างที่กินก็ดูวิวไปดูภูเขาดูหมอก
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากเอาพูดพร้อมกันเลยใจตรงกัน บรรยากาศดีมาก มาต่อที่อะไรดีจ๊ะ อันนี้ไหม หมกฮวก
อ่ะมกฮวกก่อน
มา หมกฮวกจ้า อืม อืมเครื่องเทศเยอะมาก หอมข่าตะไคร้กินเข้าไปนี่หอมเครื่องเทศไม่มีกลิ่นคาวเลยแบบรสชาติแซ่บอะเห็นสีนึกว่าจะไม่จัดจ้าน ไม่คาวเลยตอนแรกนึกว่าจะคาวเข้มข้น
อร่อย จ้ะ
จัดจ้าน เฮ้ยมีตัวนี้ด้วยอะ
อันภาษาลาวอีสานเอิ่นแมงละงำ
ละงำ
ลาวเอิ่นเหนี่ยว
อ๋อที่เห็นเขาขายอยู่ตลาดตอนนั้นน่ะ
อืม
ใช่ไหมกำลังคิดอยู่ว่ามันมีอะไรแต่เครื่องเทศหนักมากใครรู้สูตรก็แจกสูตรหน่อยนะอร่อย
<laughs>
เผื่อปออยากลองหัดทำอันนี้แจ่วใบบอนได้กินทุกรอบที่มาจำรสชาติได้เลยรสชาติเขาจะออกเปรี้ยวๆหน่อย จริงๆแล้ว รสชาติจะออกเปรี้ยวอืมอันนี้เปรี้ยวเลยอ่ะอืมเหมือนอันนี้จะเปรี้ยวกว่ารอบรอบที่แล้วที่เคยมากินนะ
ก็ใส่อะไรถึงเปรี้ยว
ไม่รู้เหมือนกันอะทุกคนคอมเมนต์หน่อยค่ะแจ่วใบบอนใส่อะไรมันถึงเปรี้ยว
แจกสูตร อ่ะ
อืม อันนี้ที่น้องเขาแถมมาให้
ไอ้น้องเคยดูคลิปของเราด้วย
น้องเขาน่ารักมากเป็นแบบนี้ อร่อยอ่ะ
อืมออกมัน
กลับไปซื้ออีกอารมณ์คล้ายๆไส้อั่วแต่อร่อยกว่าที่เคยกินรสชาติจะออกหวานๆหน่อยแล้วก็มีเครื่องเทศ อร่อยแล้วไม่ค่อยมีไขมันเลยอืมอร่อยอ่ะเดี๋ยวไปซื้ออีกนะอยากซื้อกลับบ้านเลยอ่ะ ข้างในเป็นประมาณเนี้ย ใส่หอมใส่ตะไคร้อ่ะ ข้างในอ่ะ
เป็นเส้นๆเลย เครื่อง
เดี๋ยวขอชิม อืมหอม หอม มีหอมมีตะไคร้อุ้ยอันนี้อร่อย
มี
อันนี้เป็นเนื้อวัวนะจ๊ะ มีงา รสชาติจะออกหวานๆเค็มๆ อืม อร่อย อืมจะมีงางาแบบงาเยอะอะ
เป็นพวงพวง
มาต่อกันที่หมูจ้า โอ้โห
อืม
งาดูงา
จ่าหมูร้านคนสวย
งามาก งาเยอะมาก นี่ อืม ออกหวานๆเค็มๆเหมือนกัน มาต่อกันที่เมนูนี้ซึ่งไม่เคยกิน จะลองดูอะ มีใบบัวบกแหละ มีหัวปี แล้วก็หนัง หนัง หัวปีแล้วก็ โอ้โห ใบบัวบก ลองดู อืม ใบบัวบกมากอะ สดๆอะ
เนี่ยก็ตัว
<laughs> พี่อุ๋ยชิมสิ พี่อุ๋ยชิม
เนี่ยก็ตัวได้มานี่ไหน
หนัง หนังก็จะเป็นหนึบๆ
หนัง อ่ะ ซีม อืม
เป็นรสชาติแปลกๆที่ไม่เคยกินอะ แต่ก็กินได้อยู่
อืม
เมนูแบบเพื่อสุขภาพอะ เออ จะมีขมปลายนิดนึง
ขมไป
เพิ่งรู้สึกว่ามีขมปลายนิดนึง แต่ตอนกินไม่ ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ ไม่ค่อยรู้สึกขม แย่งหนังกันแล้วทีนี้
เอา
<laughs> หนังมันจะเป็นกรึบๆ เอ้ย หมดนั่นเลย หมดนั่นเลย
อร่อยอยู่นะ ขมไป
<laughs> อันเนี้ยเขาเรียกผักสลัดน้ำเนาะเคยเห็นเขาปลูกอยู่ที่เชียงขวาง
ใช่
สวยมาก เป็นทุ่ง เหมือนทุ่งนา แต่ แต่ไม่ได้ปลูกข้าว แต่ปลูกสลัดน้ำ
บนเขา
ใช่ สวยมาก
เห็นก็ปลูกแบบน้ำไหลผ่านโอ้
อืม น้ำใสๆไหลผ่าน
ดูสะอาดมากอ่ะ
พอเห็นเขาชอบเอาไปกินกับฝือนะ ขอลองนิดนึงก่อนละกัน วันนี้ก็ได้อะ
เออ
มันเหมือน โอซูซ่าแสบลิ้น
อะไร
กินเยอะเกิน จะว่าวาซาบิก็ไม่ใช่ มันจะออกแบบเหมือนหัวไชเท้าดิบอะ แต่อารมณ์แบบแรงกว่านั้นมาก แรงมากๆอะ ประมาณแรดิชอะ แต่กินแรงกว่ามาก หรือว่าพอกินเยอะก็ไม่รู้ แรงกว่ามาก เพราะว่าถ้าใส่ในฝือน่าจะอร่อย นี่ ตบท้ายด้วยผลไม้และของหวาน
ของหวาน
อะโวคาโดลาวจะเป็นยังไง
ไม่รู้สายพันธุ์ไหนแต่เขาปลูกที่นี่แหละ
ไม่รู้สายพันธุ์ไหนไม่ได้ถาม นี่
อืม
ลองชิมสิ จะมันๆไหม อืม รสชาติเหมือนกัน มันๆ อืม ขนมหัวงอก เพราะว่ามันหน้าตาคล้ายๆขนมต้มที่บ้านเรา
อ่า
เดี๋ยวกินแบบไม่โรยน้ำตาลก่อน จริงด้วย
อืมใช่
ข้างในก็เป็นไส้มะพร้าว
อืม
อืม อืม ไม่ต้องโรยน้ำตาลแล้ว ไส้เขาหวานแล้ว หวานพอดี
อืม อันนี้ยึด
อ๋อ
ยึดครับพอแล้วไป
อันที่เขาให้มามีน้ำใส่งาด้วย
มี ใช่ไม่ใส่งาอ่ะต้องโรยให้หน่อย
อืมถ้าอย่างนั้นโรยก็อร่อยอะดิ
เออโรยให้หน่อยทางนั้นนะ
พี่ชอบหวาน หวานหวาน นุ่มเนาะ
อืม
นุ่มๆหนึบๆ กินข้าวเสร็จจะออกไปหารถเนาะ
อืม
หารถหาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ทริปเนี้ยเราตั้งใจจะมาขึ้นผาเงินด้วย แต่เป็นผาเงินที่ชั้นที่สูงขึ้นไปอีก เพราะว่ารอบที่แล้วเราไปได้แค่ชั้นแรก รอบนี้จะขึ้นไปชั้นที่สูงกว่า แต่ เราจะไปซ้อมก่อนวันนี้เราจะไปผาที่เล็กกว่า ก็คือผาหนามไซจะสูงไม่เท่าผาเงิน ลองไปซ้อมก่อน
ผา ผาที่มีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างบน
เออผาผาที่เขาชอบไปถ่ายรูปเซลฟี่กันที่มีมอไซค์อยู่ข้างบนนั่นแหละ ไม่รู้จะรอดไหมนะ
เพราะว่า
<laughs> ก็จะไปลองดู
ใช่เมื่อคืนฝนตกด้วยครับ
ฝนตกแรงมากถ้าทางลื่นก็อาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้น เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวไปหามอไซค์ก่อนเนาะ โอเค